ปอเทืองฮะ
แม่งปลูกแล้วกบปลูกแล้วกบอยู่งั้นก็แม่งแรงอ่ะโอ้โหที่แม่งเหมือนหนังคาวบอยแบบ
บำรุงดิน แรงเขาบอกว่า มันจะขึ้นเหรอวะ แล้วจะขึ้นเหรอเป็นหรือเปล่าหันหันมองหน้ากันเป็นเหรอวะไม่ปีเอ่อกลางกลางปีที่แล้วอ่ะผักชีออร์แกนิก
เพื่ออะไรตรงนี้
โลละสี่ร้อยห้าสิบ
ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนัสกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะวันนี้เกษตรทำกินได้พูดคุยกับสองดารานักแสดงชื่อดังฮะวิลลี่มินอินทอสกับเสนาหอย เกียรติศักดิ์อุดมนาคนะฮะซึ่งทั้งสองท่านนี้ ก็มาทำเกษตรซึ่งพูดเสียงเดียวกันเลยว่าการทำเกษตรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะเสนาหอยนี่นะฮะไปปักหลักไปทำเกษตรอยู่ที่ แปดริ้วนะบนพื้นที่สิบไร่เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเมื่อก่อนแห้งแล้งมากนะฮะต้องต่อสู้กันมาปลูกพืชกลบดินกันพอสมควรนะฮะแต่ก็พอทำแล้วเนี่ยสิ่งที่เสนาหอยประทับใจที่สุดนั่นก็คือว่าสามารถขาย ผักชีนะกิโลกรัมละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเมื่อปีที่แล้วนี้เองนะโดยไม่ต้องผ่าน พ่อค้าคนกลางและเป็นผู้ที่กำหนดราคาเองนะฮะส่วน วิลลี่นั้น มาลงทุนทำเกษตรรูปแบบใหม่นะเน้นนวัตกรรมการเกษตรหรือว่าเกษตรสมัยใหม่นะในนามของบริษัทอโกพลัสนะฮะนะครับเราไปฟังเสียงทั้งสองท่านเล่าดีกว่าครับ
ที่บุกปลูกแล้วให้กลบอ่ะไอ้อะไรนะ
อ่าปอเทืองฮะ
ไอ้ ปอเทือง
ปอเทืองฮะ
แม่งปลูกแล้วกบปลูกแล้วกบอยู่งั้นอ่ะ
ก็เราได้มาจากไอ้ที่เขาส่งมานะ
โอ้โห ก็แม่งแรงอ่ะโอ้โหที่แม่งเหมือนหนังคาวบอยอ่ะเดินเข้าไปถึงลงจากรถมาปุ๊บแม่งมีไอ้พุ่มไม้เก่าๆแม่งกลิ้งแล้วลมพัดฝุ่น
แรงเขาบอกว่า ไอ้ ไอ้วิลลี่บอกมันจะขึ้นเหรอวะ
หมุนว่า
แล้วจะขึ้นเหรอเป็นหรือเปล่าหันหันมองหน้ากันเป็นเหรอวะไม่เป็นทำเรียลิตี้กันเลยทำเรียลิตี้ที่บอกทำดินทำน้ำทำปลูกอะไรก่อน
เพื่ออะไรตรงนี้
ตอนนั้นจำได้ว่าปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วอ่ะ ไปไปปีเอ่อกลางกลางปีที่แล้วอ่ะผักชีออร์แกนิก โลละสี่ร้อยห้าสิบจำได้เลยผักชีอ่ะเราปลูกเลย
มันมีปัญหาตรงที่ว่าเอาง่ายๆจะไม่มีใครหรอกครับที่จะซื้อที่เพื่อจะไปเปิดฟาร์ม
อืม
ถ้าไอ้หอยไม่มีที่ตรงนี้
จบ
รับประกันว่าไม่ได้ทำแต่ว่าเกษตรกรมีที่ดิน
โอ้หรือเด็กรุ่นใหม่
ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ปรับของเขาอีกนิดเดียวเขาอาจจะไม่ได้
เออ
เล็กแบบเราด้วยเขาอาจจะแบบเป็นร้อยไร่ก็ได้
อืม
เอ้ยเขาทำได้อีกเยอะเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้นับหนึ่งแบบเรา
ครับ อืม
ไอเราเนี่ยนับหนึ่งแต่เราได้เปรียบตรงที่เราเป็นดารา
อืมเราได้
แต่เขาว่ามีที่แต่เราอ่ะถ้าเป็นลี่ลี่ไม่ไปฉะเชิงเทราเพื่อไปซื้อที่แล้วปลูกผักหรอกไม่มีทางถ้าไม่ใช่ว่าพ่อแม่ทิ้งไว้ให้นะอันเนี้ยเราก็ต้องพูดตรงๆเพราะมันไม่
อ่า ใช่
turnover
ครับ
ถูกไหมโอ้ยลงทุนสิบล้านบาทเพื่อซื้อที่มาได้กระหย่อมหนึ่ง
อืม อ่า
แล้วก็จะปลูกผักเพื่อจะคืนทุนสิบล้านนี้
ครับ เป็นไปได้ยากครับ
อืมเมื่อไหร่วะ
หลังจากผักชีเนี่ยพอเราปลูกไปเราเลยรู้ว่านั่นแหละที่ต้นเหตุว่าเราขาย
ใช่ป่ะ
คนมากำหนดราคาเรา ตัดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวบอกราคาอยู่หน้าตลาดแล้วบอกราคาอ้าวถ้าคุณตัดไปแล้วคุณให้ผมร้อยหนึ่งทำไงเราก็เลยคิดว่าเราขายในออนไลน์แล้วก็ขายไปแล้วก็เริ่มแบบว่าอ๋อจริงๆแล้วการปลูกพืชที่มีมูลค่าเราก็เลยเริ่มปลูก superfood พวกผักสลัดกัน
อ่า
และนั่นน่ะมันก็คือตอนที่เราเออแม่เริ่มมีมูลค่าแล้วก็เริ่มปลูกอย่างอื่น
ทุก ทุกอย่างมีปัญหาหมด
อืม
เอาอย่างนี้เลยแต่ละชนิด list มาแม่งมีปัญหาทุกตัว
<laughs>
ไม่มีตัวไหนที่ง่ายสักอันหนึ่ง นอกจากตะบองเพชร
เออตัวนี้ยัง
ตะบองเพชรก็ฝนตกไม่ได้แม่งก็ต้องแห้งอีกอันนี้มีปัญหาอีกเห็นไหม
เออ เออ เออผักชนิดนี้ปลูกหน้านี้ไม่ได้เราก็รู้พอมันวนมาครบปีอ๋ออันนี้ปลูกไปก็เท่านั้นในในในเดือนนี้เราก็เริ่มปลูกไปเรื่อยๆตอนนี้กำลังเดี๋ยวปลูกมะเขือเทศมะเขือยาวมะอะไรมากันหมดเลยลองปลูกกันหมดแล้ว แต่จริงๆแล้วเราบางทีเราดีใจนะสิ่งที่เราทำมาสี่ปีแล้วมีคนมาบอกพี่ ผมแม่งอยากกลับบ้านว่ะพอเห็นพี่แล้วอยากกลับบ้านว่ะอยากไปทำสิ่งที่พ่อแม่มีสิ่งที่พ่อแม่ทำแต่เราเอานวัตกรรมเข้าไปผสมอะไรเงี้ยอย่างดาราอย่างพี่ป๋องกพลเงี้ยเราดีใจแล้วไอ้หอยเพราะมึงเลยนะที่มึงไปทำงั้นน่ะกูเลยหาซื้อที่ให้ลูกอยากให้ลูกไปได้สัมผัสแบบนั้นน้องเกลืออย่างเงี้ยน้องเกลือช่องวันนะ เขาก็มาเริ่มทำอยู่ที่ที่นู่นเลยที่ต่างจังหวัดน่าจะเป็นเอ่ออุดรอุบลอะไรสักอย่างหนึ่งนะหลายๆท่านมีหลายๆท่านจริงๆที่อยากอยากทำแบบนี้เราดีใจนะบอกว่าจริงๆแล้วมันมีความสุขแต่ก็ต้องบอกว่ามันเหนื่อยมากนะครับมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันไม่ใช่
ไม่เหนื่อยเท่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าววันนี้หรอก
ใช่ ครับผม
เช่นนานที่หมายเลย
<laughs> เราก็อยากพูดด้วย <laughs> นะฮะ
กูพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ก็อย่างนั้น ก็อย่างนั้นก็ขอให้ประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรอยู่แล้วมาร่วมมือกันเพราะเราคือโรงอาหารโลกเว้ยเราอยากจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสินค้าตอบโจทย์คนทั่วโลก
อืม
ลองดูครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ขอบคุณมากครับ